กาชาดครั้งแรกอ่ะ
เขาเรียกว่าอย่าวางแผนถึงจะได้มา
ถูก ใครๆก็ปฏิเสธไทยรีมิกไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Mimi's World Channel นะคะโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากเป็นยังไง คิดถึงไหม วันนี้มิมี่มีภารกิจที่จะพาทุกคนไปเที่ยวงานกาชาดนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่สวนลุมพินีนั่นเอง ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปเจอเพื่อนเดี๋ยวนัดเจอเพื่อนที่ MRT เพชรบุรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันว่าเราจะไปเจอใคร ไปเลย ไปทุกคนไปกัน ตอนนี้จากสถานี MRT เพชรบุรีนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าอีกกี่สถานีเนาะซึ่งเราเนี่ยจะไปตรง MRT ลุมพินีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอเพื่อนกันก่อนเลย ทุกคนจะต้องตกใจมากแน่ๆ <laughs> เฮ้ย นี่ไงทุกคน อันยอง นี่นะคะใบเฟิร์นนั่นเองค่ะ แล้วเราจะไปเที่ยวสวนลุมพินีกันสองคน ลุมพินีทางขวาอ่ะ ใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่ใช่ อย่านะคะ เราไม่ใช่คนกรุงเทพของ
ใช่ใช่ใช่
เป็นจงโผเหริน
อ่ะนะคะทุกคนเรามาถึงที่สถานี MRT ลุมพินีกันแล้วนะคะ ใครสำหรับใครที่จะไปงานกาชาดปีหน้าเนาะถ้าจัดที่ลุมพินี <laughs> เออคิดดีๆเกี่ยว
คิดดีๆคิดดีๆ
ใช่คิดดีๆก่อนคิดอีกทีมันดีมันดีแล้วคิดอีกที ใช้ทางออกที่3นะคะ อย่าเดินหลงทางกันนะ
แต่ว่าอันนี้คือแค่จุดเริ่มต้นอะ
นี่ก็คือมวลมหาประชาชน ใช่ ทางออกที่3นะคะทุกคนอย่าลืมค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงงานกาชาดเรียบร้อยแล้วเนาะ
คือกว่าจะถึงอ่ะ คือยมไปแล้ว
จริง
คือคนมันเยอะมากทุกคนแบบ เยอะแบบ ถ้ามีคำที่มากกว่าเยอะได้ก็จะบอกอะคำนั้นแล้วอะ
ใช่เยอะมาก แต่ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นงานกาชาดครั้งแรกที่มิมี่กับเฟิร์นมาด้วยกันครั้งแรกด้วย แล้วก็ไม่มีใครเคยมา
ย้ำจากเกษตรแฟร์
คือแบบ
ต่อจากเกษตรแฟร์ปุ๊บก็มากาชาดเลย
ครั้งแรกเลย เราไปดูกันนะคะว่าแต่ละบูธแต่ละงานมีของกินแล้วก็มีอะไรให้เล่นกันบ้าง ไปดูกันเลย แบ่งเป็นกี่ส่วนอะ7ส่วนนั่นเอง โอ้โห เยอะมาก
ส่วนไหนของกิน
คือจะเดินหมดไหม งานกาชาด ทุกคนตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ยบ่ายสอง บ่ายสองนะคะ ก็จริงๆอ่ะส่วนของงานหลายๆงานมันจะแบบกระจัดกระจายเต็มแล้วนะ หลายๆงานมันจะกระจัดกระจายกันไป แต่ว่าส่วนแรกที่มาเห็นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเสื้อผ้าแล้วนี่เป็นของกิน ก็ไม่รู้ว่าจะโซนยังไงเนาะก็แล้วแต่ว่าเราก็เดินเข้าไปแหละ ซึ่งไมโลอ่ะ หรือว่าโอวัลตินเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นหนึ่งในงานของกาชาดเลย เพราะว่าทุกคนมาก็ต้องกินไมโลหรือว่าโอวัลตินนั่นเอง เพราะมันจะอร่อยมาก เออ
แต่ว่าเขามีแจกแผนที่ให้นะ
ส่วนตรงนู้น เออ นี่เป็นแผนที่ให้นะคะ เผื่อถ้าใครหลงก็คือสามารถดูแผนที่ตรงนี้เดินตามได้เลยนะ ไปดูแต่ร้านกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไรกันบ้าง บูธแรกมาเลย ODBO เขาบอกว่าที่นี่ ราคาลดเยอะมากทุกคนนี่ไง100 200เอง
อุ้ยตลาดไปดูตลาด
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงานกาชาดนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงานกาชาดนะคะ
ถูกมาก อันนี้คือ100 เดียวทุกคนถูกเกินปะ
สินค้าราคานี้ราคาพิเศษเฉพาะงานกาชาดเท่านั้นนะคะ
ทุกคนให้ทายว่าเท่าไหร่20 บาท
เวอร์เกินเวอร์เกินถูกเกินคุณนะ อันนี้ของจริงนะ คือแบบแบรนด์ ODBO เขามาจัดเองเลยอะ นี่ คือมีทุกอย่าง มีทุกสิ่งที่คุณตามหานะคะ ใครอยากจะมาก็คือมาได้เลย นี่2ชิ้น50 โอ้ my god แล้วก็มีของแถมด้วยทุกคน คือเลิศปะคือเลิศมาก แบรนด์โปโล
เราอยากได้เอง
แบรนด์นี้ดังมากนะทุกคน
อยากได้เองแล้ว
คือแบบจาก 990เหลือ 179 คน บ้าไปแล้ว ถูกมาก มันถูกมาก ซื้อให้ตัวเองก็ได้ ซื้อให้หลานก็ได้นะคะนี่ เพื่อนซื้อให้หลานค่ะ มีไซส์อะไรบ้าง เด็ก10ขวบ จากราคา 1,090 ลดเหลือเท่าไหร่คะ นี่จ้า
ที่มาสุดท้ายแล้วตักไข่30 บาทไข่ทั้งตู้เลย รางวัลในบ่อยมีเยอะมากมายที่มากลับไปเปิดเลยเบอร์30 บาทนะไปเปิดเลยสแกนด้านหน้าครับคุณสุดได้เลยนะครับ ตามมาก่อนเลย ไปดูเราให้จุ่มฟรีหนึ่งจุ่มกันเลย5 ใบ 150 บาทจุ่มฟรีหนึ่งจุ่มกันเลยใบเดียว30 บาทสแกนได้โอนได้วิ่งไปมาก่อนเร็วร่วมทำบุญด้วยกันเร็วของรางวัลเราขนมาแจกเราไม่คนแจกเพียงเดียวของเราจะมีเยอะแยะมากมายเลยใบ30 บาทเดียวสแกนด้านหน้าครับคุณสุดแล้ว
อะไร ล้วงไปเลยทุกคน อุ๊ย มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตอนนี้โปรโมชั่นเลยใครซื้อ5ใบจุ่มฟรีหนึ่งจุ่มกันเลยใบเดียว30 บาทสแกนได้โอนได้วิ่งมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับสดได้เลยว่าอยู่เคาน์เตอร์เลย
อันนี้แหละ รางวัลใหญ่ของเรา
เคาน์เตอร์ในสุดครับเคาน์เตอร์ 30 บาทเท่านั้นเองครับตักไข่น้ำโชคเอาก่อนนะครับร่วมทำบุญด้วยกันเลย
มาม่าขนม มาม่า
นาทีทองรอบต่อไปบ่าย 3 โมงเลยเขาตับไก่พัดลมเพิ่มอีกหนึ่งวันเลย มาตักไข่กันครับตักไข่30 บาทแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องของบนโต๊ะได้หนึ่งชิ้นนะคะหยิบได้เลยเลือกอะไรก็ได้ค่ะที่ทองเราลุ้นรางวัลได้นะไปเดินเที่ยวก่อนแล้ว
วันสุดท้ายแล้วงานกาชาดวันนี้สุดท้ายวิ่งมาตักไข่กันเลยสแกนได้ร่วมทำบุญด้วยนะตักไข่ 30 บาท เอาเลยงานกาชาดวันนี้สุดท้ายวิ่งมาตักไข่กันเลย
<laughs>
วันสุดท้ายแล้วตักไข่30 บาทวิ่งเลย
ตอนนี้ เริ่มที่จะแบตหมดแล้วทุกคน ไม่ใช่แบตโทรศัพท์แต่เป็นแบตคน เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า หิวแล้วว่า ไปทุกคนร้านแรกอยากกินไส้อั่ว
หอมมากหอมมาก
เพราะว่าเราเป็นสาวเหนือนั่นเองนะคะ ไส้อั่วคีโตไม่มันไร้แป้งไร้ชูรสไร้น้ำตาล
หอมมากทุกคนหอมมาก
อุ้ยน่ากินอ่ะ
แต่เราถ่ายรูปดีข้างบน แต่เราจะกินนะ ไส้อั่วสมุนไพรไม่มันนะคะ100 กรัม
นี่
รสดั้งเดิมค่ะ100 กรัม
100 กรัม ไส้อั่ว
เจ้าของร้านคือคุณเดวิดเสื้อขาว
เอ้ยเจ๋งอ่ะ มาดามไส้อั่วว่ะ
เขาบอกว่าถ้ามาเย็นกว่านี้ก็คือจะไม่ได้ซื้ออย่างนี้แล้วเพราะว่าคนต่อคิวเยอะมาก
อืมจริงเพราะฉะนั้นเราจะมาชิมกันดีกว่าค่ะว่า มันจะอร่อยแค่ไหน
นี่นะคะ
นี่นะ
ไส้อั่ว
ไส้แน่นมากทุกคน
จริง
ชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นใหญ่มากนะเออ
มาชิม
อืม
อืม อร่อยมากทุกคนคือ มันไม่มันอ่ะ
อืม เนื้อแบบร้อนๆนุ่มมาก
ปกติแล้วถ้ากินเข้าไปคำแรกน้ำมันจะต้องแบบมันแบบเต็มปากเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบ ไม่มันแล้วก็หอมมาก
อร่อยผ่าน แบบใครที่ไม่อยากเดินก็คือจะมีรถให้ <laughs> นั่งนะ
ให้กับสภากาชาดไทยเพียงแค่ 200 บาท
จริงๆพื้นที่เขากว้างมากนะทุกคน
มี2 สิทธิ์ในการลุ้นทองคำแท่งหนัก
วันนี้ก็ถือว่าอากาศไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ อันนี้เป็นโซนซีโอ้ยยังมีคนออกกำลังกายอยู่เลยทุกคน แล้วเราทานอะไร เรามาเดินกินค่ะ
แรกๆจุดประสงค์คือล่ารางวัลนะแต่ว่า
ตลาดกาชาดที่ผมออกโดย
ตอนนี้เน้นเดินกินค่ะ
อุ้ยทุกคนเราเจอไมโล
อุ้ยไปกินไมโลกัน
อ่ะโอวัลตินอกหักไปกินไมโลดีกว่า
เพราะว่าคือมันเป็นหนึ่งตำนานของงานกาชาดไงที่แบบ
เขียนแค่ชื่อนามสกุลและ
ไม่ใช่เลยนะ
ใครมาก็ต้องกินไมโล
คือเคยไหมส่งแบบรีวหรืออะไรเนี่ย IG ให้เพื่อนอะทุกปีแต่ว่า
ถ้าเลขที่เราจับขึ้นมามันเป็นเลขของพี่นะครับทางเจ้าหน้าที่การเงินของกระทรวงการต่างประเทศจะโทรศัพท์ไปหาพี่
ไม่เคยได้ไปจริงๆอะ เราเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่อันนี้คือครั้งแรกที่
ทันที เราไม่ใช่ call center หลอกลวงแต่เราเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงที่จะโทรไปหาท่าน
เราได้มาจริงๆทุกคน กาชาดครั้งแรกอ่ะ
เขาเรียกว่าอย่าวางแผนถึงจะได้มา
นะครับผมนะครับ
ถูก เมื่อกี้ที่บอกว่าอากาศไม่ค่อยร้อนตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ
ผม ดีครับดีครับดีครับโอเคครับ
ไม่มันเริ่มร้อนเพราะว่ามันเป็นบ่ายโมงแล้ว เออ
ใบละ100นะครับทำบุญเข้าสภากาชาด
ไมโล รถโรงเรียน
บางก็รับไปทีเดียวเต็มๆเลยนะครับผม 850,000 นะฮะ
ไป หมูเด้ง ดิบเด้งเด้ง กินกิน
ขอบคุณครับ
ได้มาแล้วทุกคนโอ้โห แก้วยีราฟ แก้วยีราฟเราจะมาชิมกันว่าที่เรื่องลือเป็นยังไงจู
เป็นเงินตรงนี้ก็ประมาณ
นี่นะคะเราได้มาแล้วไมโลรถโรงเรียน
850,000 ไปปลายๆครับผมนะครับ
มาชิมกันว่าเป็นไง
แก้วใหญ่กว่าหน้า
850,000 บวกๆนะครับผมทำบุญให้กับสภากาชาดโดยสลากสภากาชาดไทยออกโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
แก้วใหญ่กว่า เจ้มจนมาก
เรียนเชิญเลยนะครับผม
เฮ้ยอร่อยนะ
อีกประมาณ2 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกว่าๆเราก็จะต้องหยุดการขายแล้วนะครับ
บูสเอเนจีน่าเยอะมาก อร่อยอร่อย มาแล้วโซนที่เราตามหา โซนของกิน โอ้ย
แดดมันร้อนมาก
จริงร้อนจริง ตอนเย็นน่าจะแบบหูลูกชิ้น
น่าจะฟินนะตอนเย็น
ใหญ่มาก
เอากล่องหนึ่งค่ะ
จัมโบ้ปะล่ะ ใหญ่มากคุณนะ คือใหญ่เกินอะ
บลักคักอะ บลักคักแมนบอ
แมนแล้ว ลูกชิ้นปลากายทอดใส่จัมโบ้นะคะ
นี่นะคะ ลูกใหญ่
ใหญ่มากทุกคน
ๆ รีวิวรีวิวนะคะ
อันนี้คือซื้อกลับบ้านได้นะไปทอดเองได้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ อาหารเรียงราย อาหารลายตาอันนี้พูดอะไรวะ
ไม่รู้ มากหน้าหลังตา
อาหาร ไม่รู้อ่ะทุกคนภาษาไทยไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะ
ภาษาไทยไม่เป็นไรภาษาอังกฤษไม่ได้เลยของไม่ถึง10
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
บาท
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ
ของกินเต็มมือ
ไม่มีมือที่ไหนถืออะไรได้แล้วตอนนี้ เพราะว่าทุกคน คือมันเกินไปแล้วตอนนี้ เราก็จะถือกล้องไปเรื่อยๆ เมมเต็มเมื่อไหร่ก็อยู่ตอนนั้นละทุกคน
Vlog แบบ vlog แบบใดอุ้ยคนเยอะอยู่นะ
อุ้ย อันเนี้ย รอนะ จะมากิน
ทุกคน
ใช่ที่ตั้งแต่เดินผ่านมาคือ
ของกินหลากหลายมากอะ
ใช่แต่จะมีอยู่อย่างเดียวที่จะซ้ำกันคือลูกชิ้น
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำ
เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องซ้ำมันคือ
มีดูดวงด้วยมีดูดวง
มีดูดวงทุกคนดูดวง ใครสนใจเช็คดวงย่อมได้ทุกที่สายมูแทรกตัวอยู่ในทุกที่นะคะ
ถูกประเทศไทย คนไทยเท่ากับอิสระ
มีตั้งแต่ของทานเล่นยันของแบบจริงจังอ่ะทุกคนแบบ
ใช่
ข้าวซอยข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรเยอะแยะหมด
มีตั้งแต่แบบผลไม้ เนี่ยน้ำมันนวด แบบแม่งรวมมิตรอะ
เพื่อนเริ่มสนใจแล้วนะคะ
เตรียมตกปลา
เพื่อนเริ่มสนใจ
คนเยอะมากอ่ะ
20 บาทนะครับใบละ20 บาทเท่านั้นนะ10 บาทนะครับตกปลาสานะครับใบละ
มีเด็กสนใจครับ
จ๋ามาตกปลากัน
ปกติแล้วอ่ะเราจะไม่ตกปลานะเพราะว่ามันคือการทำลายแบบทำลายสัตว์
ใช่ แต่ครั้งนี้เราจะมาตกปลากันนะคะ
มาแล้วมาทุกคน เอ๊ะ
ปลานี่
ใครก็อยากเป็นชาวประมงนั่นแหละ
ตกปลา ไม่รู้เนี่ยว่าได้อะไรอ่ะ อยากได้ทีวีอ่ะมีแบบของรางวัลทีวีใหญ่
แต่ว่าเพลงมันทุกบูทุกคน เพื่อนกำลังจะแลกของรางวัลนะคะทุกคน
ๆมาดูกันว่าเป็นน้ำยาล้างจานหรือว่าทีวี
ใครๆก็ปฏิเสธไทยรีมิกไม่ได้นะคะ
นานอ่ะ
ดูจากทรงกูว่ามึงได้ทิชชู่
จริงเหรอไม่ at least อุ้ย เอาอะไรอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าคุณได้ทิชชู่
ทิชชู่หรือน้ำยาล้างจาน ทิชชู่ไหมก็ใช้ประโยชน์ ไม่เป็นไรค่ะใช้นี่ได้ขอบคุณค่ะ
ผมว่าแล้ว ตอนนี้คือที่นี่ที่ไหน
เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งปะ
ตรงนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้
มีโอวัลตินอีกแล้ว
เราจะมาชิมสิ่งที่ซื้อมานะคะ บ้าบิ่น
เฟิร์นซื้อบ้าบินมามิมี่ซื้อลูกชิ้นปลา
เราจะได้มีทั้งของคาวและของหวาน
ถูก
เราต้องกินอะไรก่อน
กินของเขาก่อน
โอเค
เพราะว่า
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
ใช่ <laughs> อยากพูดแต่ว่าลืม
คือเอาจริงมันเยอะมากนะทุกคน
อุ้ย จริงเนื้อไม่ได้โบดนะทุกคนเนื้อแน่นมาก
อืม อืม
อร่อยนะ หนังมีความแบบหนา
ถ้าใครไม่ชอบกินแบบ ลูกชิ้นปลาที่แบบมีเขาเรียกอะไรอะ ลูกชิ้นปลาที่หนังเยอะๆอ่ะก็อาจจะไม่ชอบ
อืม
แต่ถือว่าทอดโอเคอยู่แบบไม่คาว
เนื้อแน่น
ยังร้อนอยู่เลย นี่เอา
เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราก็จบงานกาชาดลงแล้วอย่างสวยงามนะคะ วันนี้มิมี่มาวันสุดท้ายนะ มันจัดประมาณ 10 วันเลยตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 22 ถ้าท่านใดนะคะที่อยากจะมางานกาชาดเนาะปีหน้าสามารถมาได้เช่นเดียวกันอาจจะจัดที่เดิมนะคะ
ใช่
มาเดินเที่ยวกันของเยอะมากของให้เล่นเยอะมากนะคะ
เดินทางง่ายมากทุกคนมันก็จะแบบว่าทั้ง BTS MRT อะไรมาได้หมดเลย
ใช่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย